ก็มาถึงโจทย์ข้อที่ 2-2 กันแล้วนะครับ โจทย์ข้อนี้จะต่อยอดมาจากโจทย์ข้อที่ 2-1 แต่สำหรับโจทย์ข้อนี้จะเล่นเกี่ยวกับ output ละ ก็คือจะมีทั้ง LED แล้วก็มี 7 segment เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็คือโจทย์ที่ผมได้ โจทย์ข้อนี้จะต้องทำการออกแบบ LED 6 ดวงที่ทำงานได้ที่ตำแหน่ง address C02C เดี๋ยวผมขอพูดเกี่ยวกับโจทย์ก่อนนะครับ แล้วก็ 7 segment 1 digit จำนวน 1 ตัวที่ทำงานได้ที่ตำแหน่ง address 0A4C แล้วก็ต้องระบุด้วยว่าเป็นcommon อะไรของ 7 seg ก็เดี๋ยวจะไปดูให้ที่ output เลยนะครับสำหรับ output port ผมใช้ IC เบอร์ 74LS374 ในการเป็น output port ครับ และนี่ก็เป็น LED 6 ดวงที่ต่อ แล้วก็ที่เจ้า output port ตัวนี้ก็ยังเป็น 74LS374 อยู่ แต่ output port ตัวนี้จะเล่นเกี่ยวกับจะเป็น 7 segment common cathode ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าขา clock ของเจ้า output port แต่ละตัวเนี่ย มันมีที่มาอย่างไร ก็คือพอร์ต 7 seg กับพอร์ต LED เนี่ย มันมาอย่างไร ก็คือมันมาจาก address decoder ตัวนี้ 74LS138 คือโจทย์บอกว่า LED 6 ดวงทำงานได้ที่ตำแหน่ง address C02CH ซึ่งผมก็ทำการเล่นกับ output Y6 ซึ่งเดี๋ยวอธิบายอีกครั้งนะครับ ก็คือขา ABC ผมใช้ A13 A14 A15 มาต่อ ซึ่งย่านที่ออกไปอ่ะ Y แต่ละ Y0 output อย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับ Y0 ที่เป็น0อ่ะ มันก็จะเป็น 8K เลย แต่ว่า LED 6 ดวงผมโจทย์ต้องการที่ตำแหน่ง address C02C ซึ่งมันอยู่ในช่วง output ของ Y6 C000 ถึง DFFF ผมก็เลยให้ย่าน address เนี้ยเป็นย่านของ output port สำหรับ LED เลย คือถ้าเป็น address ที่ไม่ใช่โจทย์ต้องการ แต่ว่าก็ don't care ไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการก็อยู่ในย่าน address นี้ ก็คือผมตั้งชื่อว่า port LED แล้วก็จะเอาสัญญาณเนี้ยไปเข้าขา clock ของพอร์ตสำหรับ LED แล้วก็สำหรับ 7 segment โจทย์บอกว่าต้องทำงานในตำแหน่ง address 0A4C ก็คือถ้าดู decoder 138 ตัวนี้ มันก็คืออยู่ในย่านของ output Y0 ซึ่งผมก็เช่นเดียวกันครับ คือต่อให้ไม่ว่าจะเป็น address ในย่านนั้น ก็คือเป็น don't care แต่ว่า address ที่โจทย์ต้องการ มันก็อยู่ในนี้ก็คือครอบคลุมแล้ว ก็คือชื่อสัญญาณพอร์ต 7 seg ก็เอาไปเชื่อมกับพอร์ตสำหรับ 7 segment พอร์ตนี้ได้เลย ซึ่งสำหรับขา OE ก็คือจะใช้ขา write เพราะเป็นการเราที่เราเข้าถึง output port พอร์ต LED ก็เหมือนกันครับ ขา OE ก็คือใช้ขา write เหมือนกัน ก็สำหรับข้อนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม output port เข้ามา ก็โจทย์ข้อที่ 2-2 ผมก็ขอจบการอธิบายเท่านี้ครับ